นี่เด้อน้ำท่วมเด้อนี่นะพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมหนทางนี่นะคุณ น้ำท่วมหลายแล้วพุ่นพุ่นพุ่น ลำบากกากำเลยนี่ น้ำท่วมแห้งหลาย มามักหลายน้ำท่วมพุ่น กกอกกกล้วยสวนหมอกสวนมันท่วมเบิด ประชาชนแกลีลาเกเรือหาเลาะหาลี่อยู่นี่ น้ำไหล เออ น้ำท่วมน้ำท่วม บ้านสมซื่นเด้อนี่นะ บ้านสมซูนนี่นะ บ้านสมซื่น น้ำท่วม ท่วมหนทาง